เดี๋ยวเราจะไปตัดผมเองนะครับ ช่วยไหม <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ปกติเวลาผมยาวก็ชอบตัดเองครับ มันง่ายมากมันใช้แค่ ไอ้นี่แหละ แล้วเราก็ เอาเบอร์ที่มันหนาสุดเนาะเพราะว่าข้างๆมันยาวตอนเนี้ย เราก็จะตัดข้างๆออกครับ ผม ก็จริงๆแต่ผมผู้ชายตัดง่ายมากเราก็แค่ เอาตรงที่จะตัดอะเนาะโกยมันออกก่อนครับ แล้วก็ ตัดเลย อย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันเริ่มยาวกับฝั่งเนี้ยไม่ชอบก็ตัดมันออก เราก็ไถไปตรงๆอย่างนี้แหละจนถึงข้างหลังครับ แล้วเดี๋ยวมันต้องมาเก็บข้างๆเพิ่ม นี่ก็คือ ได้หนึ่งข้าง แล้วตอนนี้มาเก็บข้างนี้ มันไม่แหว่งนะมันแหว่งยากมากครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บข้างๆกันแป๊บหนึ่ง ก็พอเราตัดข้างๆเสร็จเนาะมันก็จะมีลายผมประมาณนี้แล้วถ้ารู้สึกว่ามันไม่โอเคเราก็เล็มมันออกครับ แล้วนี่คือกรรไกรแบบกรรไกรบ้านๆมากๆจริงๆ ตอนนี้มันก็คือ มันมีตรงนี้ยาวไปหน่อยเดี๋ยวนะ คือข้างหลังมันยัง โอเคอยู่ครับ ตอนนี้เราเอา ข้างๆออก แล้วก็เดี๋ยวจะเอาข้างหน้าออก หน่อยนึง โอ้ยผม เดี๋ยวนะ นี่ตอนนี้มันก็จะออกมา ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากรรไกรซอยมาซอยก่อน นี่เรามีกรรไกรซอยนี้ครับ ใช้มานานมาก เราก็ตัดข้างหน้าให้มันดูแบบ ไอ้นี่นิดนึง ซอฟต์ลงนิดนึงครับถ้าเราไม่ชอบตรงไหนเราก็ ให้มันบางๆลง เดี๋ยวนะขอเวลาเก็บผมแป๊บหนึ่งครับ ก็ เนี่ยตัดข้างๆเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เล็มๆมันก็จะออกมา ประมาณนี้แล้วก็ มันก็จะออกมาเป็นแบบ เป็นทรงหน่อยนึงมากกว่าเมื่อกี้เพราะว่าเราไม่ชอบข้างๆให้มันฟูเนาะ เนี่ยตอนนี้มันก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ โบม โบม พี่ตัดเสร็จแล้วมาดูเร็ว ไม่เห็นหน้าหนู มาดู
ดีไหม
เหมือนเดิม
ฮะ สั้นลงตั้งเยอะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ ดียังผมดียัง
เหมือนเดิม
ฮะชอบไหม ชอบไหมคะ
เหมือนเดิมอะ
เอาไว้แล้วเหมือนเดิมว่าชอบไหม <laughs> บ๊ายบายครับ